นิทานเรื่อง ตามีกับเมล็ดพันธุ์แห่งความอดทน ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ให้กับทางช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนที่เคยอุดมสมบูรณ์และเขียวชอุ่มตลอดทั้งปี มีหมู่บ้านเล็กๆซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขา หมู่บ้านนี้ชื่อว่าบ้านน้ำใส เดิมเป็นที่รู้จักในนามดินแดนแห่งสายน้ำและพืชพันธุ์สีเขียว แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ฤดูกาลเปลี่ยนแปลง ฝนแล้งยาวนานทำให้ลำธารแห้งเดือด ต้นไม้ที่เคยปกคลุมหุบเขา ล้มตายทีละต้น ทุ่งหญ้าที่เคยสวยงาม กลับกลายเป็นผืนดินแตกแห้งแตกระแหง ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มสิ้นหวัง บางครอบครัวเลือกที่จะอพยพออกไปหาที่ทำกินใหม่ บางคนเอาแต่บ่นว่าจะทำอะไรได้ ฟ้าดินไม่ให้ฝน ไม่มีใครเชื่อว่าแผ่นดินที่แห้งผากนี้จะกลับมามีชีวิตได้อีก แต่ในหมู่บ้านนั้นมีชายชราผู้หนึ่ง ชื่อว่าตามี ตามีเป็นชาวนาธรรมดา อายุร่วงเข้าสู่วัยชรา ผิวกร้านแดดจากการทำงานกลางแจ้งมาตลอดชีวิต ดวงตาของเขาลึกและเต็มไปด้วยเรื่องราว เขาเป็นคนเงียบๆ ชอบนั่งมองทุ่งกว้าง และฟังเสียงลมพัดผ่าน รอยยิ้มอันสงบที่ไม่ค่อยมีใครเข้าใจ ทุกเช้า ตามีแกเดินออกไปดูผืนดินรอบๆหมู่บ้าน แม้มันจะแห้งแล้งไร้สีสัน แต่ในใจของเขายังจดจำภาพอดีตได้ชัดเจน เสียงนกร้องระงม ต้นไม้สูงใหญ่พลิ้วไหว และสายน้ำใสที่ไหลผ่านทุ่งนา เขาคิดถึงวันเวลาเหล่านั้นเหลือเกิน วันหนึ่ง ระหว่างที่เดินทอดน่องท่ามกลางแดดแรง ตามีหยุดยืนอยู่บนเนินเล็กๆ ลมร้อมพัดผ่าน เขาก้มลงมองดินที่แตกร้าวราวกับแผ่นดินจะย่อยสลาย ความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัว ถ้าไม่มีใครเริ่ม ป่านี้ก็จะไม่มีวันกลับมาเอง
ตาเดินกลับบ้าน เปิดหีบไม้เก่าที่วางอยู่มุมห้อง ภายในมีถุงผ้าเล็กๆซีดจางตามกาลเวลา นั่นคือเมล็ดพันธุ์โบราณ ที่บรรพบุรุษเคยมอบให้รุ่นต่อรุ่น บนถุงผ้านั้นยังมีลายปักลบเลือนเป็นรูปต้นไม้ใหญ่ ที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้าน ชายชรากำถุงเมล็ดพันธุ์แน่นแล้วพึมพำกับตนเอง ถ้าเราไม่ลงมือวันนี้ พรุ่งนี้ก็ไม่มีป่าให้ลูกหลาน คืนนั้นเอง เขาจัดเตรียมเครื่องมือเพียงเล็กน้อย จอบเก่า ถังน้ำ และหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง จนคืนหนึ่ง ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆสีเทา ลมเย็นพัดมาแทนที่ความร้อนระอุ เสียงฟ้าร้องดังขึ้นพร้อมกับเม็ดฝนแรกของปีที่โปรยลงมาช้าๆ ฝนค่อยๆซึมลงสู่ดินที่แตกแห้ง ราวกับแผ่นดินกำลังดื่มกินน้ำแห่งชีวิต รุ่งเช้า ตามีเดินออกมาที่ทุ่ง เขาพบว่ามีต้นอ่อนสีเขียวเล็กๆโผล่พ้นดินเป็นแนวยาว หัวใจของชายชราพองโต น้ำตาเอ่อคลอ เขาคุกเข่าลงสัมผัสต้นอ่อนอย่างอ่อนโยน เจ้าต้นเล็กๆ เจ้ามาแล้วจริงๆ เขากระซิบกับรอยยิ้ม หลังจากนั้น เขายิ่งดูแลมันมากขึ้น เขารดน้ำทุกวัน กำจัดวัชพืชอย่างระมัดระวัง เมื่อชาวบ้านเริ่มเห็นต้นอ่อนแตกใบและเติบโต บางคนเริ่มหยุดยืนดู บางคนเริ่มถาม ลุงตามี มันขึ้นได้จริงๆหรือ ไม่นานนัก เด็กหนุ่มคนหนึ่งก็อาสามาช่วยรดน้ำ จากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสิบ เสียงหัวเราะเริ่มแทนที่เสียงเย้ยหยัน ชาวบ้านเริ่มขุดดิน ปลูกต้นไม้เพิ่ม น้ำใจของผู้คนเริ่มไหลกลับสู่หมู่บ้านเหมือนสายน้ำในอดีต
ปีแล้วปีเล่า ต้นไม้เล็กๆ ค่อยๆ สูงขึ้น ลำต้นแข็งแรง ใบไม้หนาหีบ ป่าพื้นใหม่เริ่มปกคลุมหุบเขาอย่างช้าๆ สัตว์ป่านานาชนิดกลับมา นกน้อยเริ่มร้องขับขาน ลมพัดพาเสียงใบไม้เสียดสีกันดังก้องราวกับบทเพลงแห่งชีวิต หลายปีต่อมา ป่าที่ครั้งหนึ่งเคยตายสนิท กลับกลายเป็นผืนป่าเขียวขจีอีกครั้ง ลำธารใสไหลริน เด็กๆวิ่งเล่นใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่ หมู่บ้านน้ำใส กลับมามีชีวิตเหมือนอดีตที่เคยรุ่งเรือง เช้าวันหนึ่ง ตามีในวัยชรากว่าที่เคย ยืนพิงไม้เท้ามองดูป่าใหญ่ ที่ตนเองและหมู่บ้านร่วมกันปลูก เขายิ้มอย่างสงบ ดวงตาเป็นประกายแห่งความสุข ความอดทน เขาพูดกับตัวเองอย่างแผ่วเบา คือเมล็ดพันธุ์แห่งปาฏิหาริย์ เมื่อเราปลูกด้วยหัวใจ และไม่ย่อท้อ แม้ดินจะแล้งสักเพียงใด วันหนึ่งมันย่อมผลิดอกงดงาม ตั้งแต่นั้นมา ป่าแห่งนี้ก็กลายเป็นมรดกของลูกหลานบ้านน้ำใส ให้ร่มเงา น้ำ และชีวิต แผ่กิ่งก้านไปตราบนานเท่านาน แก่นของเรื่อง นิทานนี้สอนให้เราเห็นว่า ความอดทน ความเพียร และศรัทธา เป็นพลังสำคัญ แม้จะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ดูไร้ความหมาย แต่หากไม่ละความพยายาม วันหนึ่ง ผลลัพธ์ที่งดงามยิ่งใหญ่ ก็จะเกิดขึ้น เหมือนเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่ก่อเกิดเป็นป่าทั้งผืน